สวัสดี <laughs> FC เคยเห็นช้างนอนไหม FC เดี๋ยวจะพาไปดูช้างนอน เงียบๆ นะครับ เงียบๆ นะครับ ห้ามส่งเสียงนะครับ นอนนิ่งมาก ขอโทษขออภัยนะครับ ที่ไม่ค่อยพูดเสียงดังนะ <laughs> ถอยก่อนเถอะ FC ถอยก่อน เฮ้ย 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 คุณแม่สายโหด เอ้ย เดี๋ยว นี่ คุณแม่สายโหดนะ โมเมท้องนะ รอดูข่าวดีนะครับ FC โมเมท้อง ตั้งท้องอยู่นะครับ อุ้ย ปาดติโถ หูจักโยนขี้ดินนำเว้ย ปะตู โอ้โห ห่วงลูกนะครับ ห่วงลูก เจ้าอย่ามากวนข่อยเด้อ ข่อยเฝ้าลูกเจ้านอนอยู่ เพิ่นว่า ข่อยกำลังเฝ้าลูกนอนอยู่นะ บรรยากาศที่โรงเรียนนะครับ อันนี้ผู้สาว สาวฟ้านะครับ อันนี้ผู้บ่าวดาว เด็กชายดาวมงคล เด็กชายดาวมงคล อ้วนระดับ 10 นะครับ เด็กชายดาวมงคล เดี๋ยวไปหาปลาขะแยงหน่อย อันนี้เป็นเด็กชายคำคูณ ชื่อเล่นเขาชื่อว่าเด็กชายปลาขะแยง ดูเขาโยกไปนะครับ ถ้าใครดูแล้วไม่เวียนหัวแสดงว่า คุณปกติ เอ้ย คุณไม่ปกตินะ ถ้าคุณเวียนหัว คุณจะเป็นคนที่ไม่ปกตินะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ FC ถ้าเวียนหัวแสดงว่าเป็นคนปกติ ถ้าไม่เวียนหัวแสดงว่าไม่ปกติ งง งงเลย ยกซ้าย ยกขวา ยกซ้าย FC ลองจ้องที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับ ไม่เกิน 5 นาทีนะ FC เวียนหัวแน่นอน คือดูน้องๆ ช้างกันเต็มเลย อันนี้มายืนเป็นเหมือนนะ หัวหน้าห้องนะ เฮ้ย โชคดีหน่อยนะครับ ที่ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ พ่อใหญ่เจก เจ้าขึงเชือกจะได้พลังย่างเขามา
เดียว
โอ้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  บอกแม่เป็นหยังนั่น แม่
แมสก็ไม่ใส่
เออ ว่า
แมสแมส
ใส่เขาเบิ้งแน่แม่น เออ เยี่ยมครับเยี่ยม โอ้ยตอนว่าแต่เขากดคน
มาค่ะมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆได้นะคะ
อ่ะโอเคนะครับ FC น่าจะเวียนหัวกันแล้ว
บอกเพื่อนเล่นได้ไหมสร้างแม่พี่ยักษ์
โยกกันต่อนะครับโยกกันต่อ โยกกันต่อ โยกกันต่อนะครับโยกกันต่อ โยกซ้ำนี้บ่มีแล้ว ท่านผู้ชม จักเป็นอีหยังนะครับผมจักเป็นอีหยังกับบ่ฮู้ โยกทั้งวันเลย โอ้โห โยกไม่หยุดนะครับ
เขาให้เจ้าขึ้นไปเล่ากันเองเลย
อ่ะไปดูน้องปีใหม่กันต่อนะครับ ปีใหม่ หันหน้ามานี่หน่อย ปีใหม่ ปีใหม่หันหน้ามานี่หน่อย หันหน้ามานี่หน่อยเร็ว ปีใหม่ เออ หันหน้ามานี่หน่อยเร็วๆ เออ เป็นยังไง อิ่มหรือยัง อิ่มแล้วค่ะ เฮ้ย ปีใหม่ครับ น้องปีใหม่ ปีใหม่แฟมิลี่ ปีใหม่ชาแนล หางสวยครับ โอ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ไอ้ยกขาแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้ย หางสวย หางสวย ไป โอเค FC ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกันไว้แค่นี้นะครับผม เจอกันไลฟ์หน้านะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย